เห็นแบบนี้ แดงๆ แบบนี้ อย่าตกใจนะจ๊ะทุกคนจ๋า อันนี้คืออะไร อันนี้คือเพิ่มข้อมูลภาษีของคุณเพื่อรับรายได้กับ Facebook นะคะ แดงๆ แบบนี้หลายๆ คนพากันตกใจใช่ไหม หมายถึงว่าจะให้คุณไปตั้งค่า ไปอัปเดตการรับรายได้กับ Facebook ถ้ามันขึ้นแดงแบบนี้อย่าพากันคิดไปเองว่าคุณจะหมดสิทธิ์การรับรายได้กับ Facebook เขาจะบอกว่าเพิ่มข้อมูลภาษีของคุณเพื่อรับรายได้นะคะ อันหนึ่ง ตรงนี้หน้านี้ และก็พอมาอีก อันที่สองนี้คืออะไร เขาจะบอกว่า รายได้จาก Facebook Star ของคุณหมดอายุแล้ว พากันกดเข้าไปแล้วไปอ่าน รายได้จาก Facebook Star ของคุณหมดอายุแล้ว หมายถึงว่า หมดสิทธิ์การรับดาวกับ Facebook แล้วใช่ไหม อย่าไปตกใจนะคะ เดี๋ยวแอนจะทำให้มันกลับมาปกตินะคะ อย่าตกใจค่ะ ถ้ามันขึ้นแดงแบบนี้นะคะ และถ้าไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งกดเข้าไปตั้งค่าเอง เดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนนะคะ อันดับแรกเลย ถ้าคุณจะพยายามตั้งค่าการรับรายได้กับ Facebook ย้ำนะคะ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ Swift Code คือรหัสธนาคารบัญชี คุณใช้ธนาคารบัญชีอะไร กดเข้าไปและไปค้นหาใน Google หน้าตาแบบนี้นะคะ แคปหน้าจอหรือกดแชร์บอกเพื่อนๆ นะคะ อันนี้คือรหัส Swift Code นะคะทุกคนจ๋า แล้วก็ตามไปด้วยหมายเลขธนาคารบัญชีของคุณจ้ะ อย่าพากันตกใจ อย่าคิดไปเองว่าคุณหมดสิทธิ์การรับรายได้กับ Facebook นะ ถ้าไม่เข้าใจ ติดตามผลงานของแอนไว้เลย หรือกดแชร์ เพื่อจะไปฟังย้อนหลังและทำตามได้ หรือกดแชร์บอกต่อ หรือเพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสการรับข้อมูลข่าวสารนะคะ ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้อย่าตกใจ เดี๋ยวจะทำให้มันหาย ถ้าตั้งค่าเสร็จแล้วจะขึ้นสีเหลือง บัญชีของคุณถูกระงับไว้ชั่วคราว ประมาณ 5 วัน เดี๋ยวก็จะหายเหลืองเองค่ะ บัญชีถูกระงับไว้ชั่วคราวหรือตรวจสอบ Facebook ตรวจสอบธนาคารบัญชีของคุณอยู่นะคะ คลิปนี้ขอไว้จบเพียงไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไปทำงานก่อนนะคะ จะช่วยเหลือ FC ตั้งค่าข้อมูลการรับรายได้กับ Facebook อันนี้ไม่ใช่ของแอนนะ จะเป็นของแฟนเพจ ก็มานั่งอยู่ข้างๆ แอนนี่แหละค่ะทุกคนจ๋า โอเค เป็นกำลังแรงใจให้กับ FC พ่อแม่พี่น้องแฟนเพจทุกบ้านทุกหลัง อย่าท้อ อย่าถอย อย่าแผ่ว ปีใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะ ปีที่ผ่านมาไม่ผ่านไม่เป็นไร แต่ปีนี้บุกลุยสู้ต่อไปจ้ะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกคนนะคะ สู้ๆ จ้ะ บ๊ายบาย